อาจารย์ได้สอนหนู
อ๋อครับ
อ่ะตีของแว่นตาได้ไหม
Good morning อาหารเช้าครับคุณ บ้านคุณยายสวนคุณยายนะไม่ใช่บ้านคุณยายสวนคุณยายรีสอร์ททุกคนที่บางมูลนากจังหวัดพิจิตรทุกคนเลิศมาก อาหารเช้า breakfast เป็นแบบบุฟเฟ่ต์จ้ะทุกคน บ้านนี้เก่งทั้งบ้านเลยครับทุกคน บรรยากาศด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ใครมาบางมูลนากนะครับ มาไหว้พระ วัดท่าช้างนะสวนป่าศรีวิไลวัดสุขุมาราม นะครับ เป็นวัดพระพุทธไสยญาติที่สวยที่สุดอีกองค์หนึ่งนะฮะนี่คือบ้านพักนะเป็นหลังๆทุกคนครับ อาหารเช้าเลิศมากมีที่นั่งทำงานทำหลักสูตรไป นะฮะ ใคร จะมาพักผ่อนก็ นะฮะสบายๆหาไม่ไกลจากในตัวเมืองอำเภอบางมูลนากไม่ไกลจากท่าวัดท่าช้างเลยทุกคนวัดท่าช้างจะมีพระพุทธรูปนะครับที่ทำด้วยหินทรายทุกคนทั้งองค์เลยนะครับ นกขุนทอง ขุนทอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขาพูดได้นะฮะ แล้วแต่จังหวะได้ยินนะครับ นี่ฮะ เรือนไทยเป็นหลังๆสวยมากทุกคนสวนคุณยาย นะครับ เป็นหลังๆเรือนไม้สวยๆแล้วก็จะเป็นบ้านหลังๆส่วนตัวนะครับ นี่ฮะบรรยากาศเช้าๆ บริการดีมากนะครับที่นี่ กันเองนะฮะพนักงานกันเองมากไม่หยิ่งนะครับน่ารักมีความเป็นมิตรนะอันนี้คือหัวใจสำคัญนะ อย่างสมมุติเราโทรติดต่อมาเนี่ยถ้าเกิดเขารับสายคุยเนี่ยรู้เลยว่าควรจะมา ควรจะส่งเสริมควรจะมาที่นี่จังหวัดพิจิตร บึงสีไฟเมืองชาละวันใดๆก็มาที่สวนคุณยายได้ทุกคนดูปลาสิฮะตอนเช้าๆเดี๋ยวจะมีอาหารปลาถุงละ20 บาทมีเวลาเราจะมาเลี้ยงอาหารปลากันเลี้ยงปลากันเนาะ เนี่ยปลาคาร์ฟปลานิลปลาทับทิม เป็นรีสอร์ทที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยของโลกก็ว่าได้เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวห้องพักหรูหรา อุปกรณ์ครบครัน จริงๆเรือนเนี้ยชอบมากเพราะว่าริมน้ำเนาะ นักท่องเที่ยวจะชอบแบบนี้ค่ะส่วนตัวอันนี้เขาตัดให้แตกสวยมากอะ ไปทานอาหารเช้ากันทุกคน อันนี้เห็นอย่างนี้นี่ใช้งานได้นะจ๊ะ ไม่ใช่ของปลอมทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดทำงานใช้งานได้หมดทุกคน นะครับ เดี๋ยววันนี้วางแผนว่าอาจจะไปในเมืองไปวัดบางมูลนากไปวัดพระพุทธชินวรซึ่งในวัดแห่งนั้นนะครับก็จะมีพระพุทธชินราชองค์จำลองเหมือนกันมีการแข่งเรือยาวด้วยนะช่วงนี้23 24วันนี้วันอาทิตย์ที่24บอกเลยว่าน่าไปมากนะครับทุกคน ถือโอกาสเก็บภาพตอนนี้ยังแดดอ่อนๆอยู่เลยครับทุกคนยังไม่ร้อน ไปทานอาหารเช้ากันมัวแต่ถ่าย นี่นะครับที่เที่ยววัดท่าช้างทุกคน700 เมตรวัดท่าช้าง วัดสุขุมาราม14 กิโลครับ มีพระพุทธไสยาสน์แบบนี้ทุกคน วัดสำนักขุนเนน นะครับ มี รูปหล่อหลวงพ่อเขียนวัดบางคลานอันนี้ดังนะครับเป็นวัดดัง วัดท้ายน้ำที่อำเภอโพทะเล บึงสีไฟทุกคน ห่างจากนี้50กว่ากิโลทุกคน บึงบรเพชร อันนี้จะเป็น นครสวรรค์รอยต่อกับพิจิตรนะครับทุกคน50กว่ากิโล เราอยู่ตรงนี้ ไปชุมแสงแค่19กิโลทุกคน เราอยู่ตรงนี้ ไปวัดสุขุมารามได้